เพิ่งมาเมื่อวานบางคนก็มา <laughs>
มาเมื่อวาน
ทั้ง2วันก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะครับหวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขกลับไปใน2วันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
เย้พี่เนยค่ะพี่เนย
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ เหมือนกันที่แบบว่าทั้งวันนี้แล้วก็เมื่อวานเลย แล้วก็กลับไปก็กลับบ้านดีๆ เดินทางปลอดภัย แล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เย้
ต้องพูดทุกคนใช่ไหม
พี่แก้วค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนที่เดินทางสละเวลามาในวันนี้นะคะ ก็หลาย ๆ คนก็เดินทางมาไกลเลยก็ วันนี้ก็เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะ ขอบคุณที่มาแบ่งปันแลกเปลี่ยนความสุขกันแบบบางคนก็บอกว่า2วันนี้สนุกมากเลยอะไรเงี้ยพวกเราก็มีความสุขที่ได้เจอทุกคนเหมือนกันขอบคุณมาก ๆ นะคะ อยากจะเป็นความสุขส่วนหนึ่งในชีวิตของทุกคนไปเรื่อย ๆ เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เย้มาเยือนถิ่นฐานบ้านเกิดพี่แก้วนะ
จากบ้านเกิด
เย้ค่ะพี่คอปเตอร์ค่ะ
พี่แก้วพูดดีมากเลยแต่หนูไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ
ป๊อปเปอร์ต้องดีกว่าเดี๋ยวมายูต้องดี
โอ้เดี๋ยว ดี
คาดหวังคาดหวัง
พูดไปแล้วค่ะหนูพูดไปแล้ว
ค่ะก็ขอบคุณค่ะขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะคะเป็นแบบว่าแฟนๆของพี่ๆด้วยก็ขอบคุณที่น่ารักกับพวกหนูทุกๆคนนะคะขอบคุณนะคะ
เย้น้องทีมค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่มานะคะ หนูก็ดีใจแล้วก็มีความสุขมากๆเลย ช่วงนี้ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ กลับบ้านดีๆค่ะ
เย้
เอาล่ะ
ครับผม
เอาล่ะ
พูดไปแล้วพูดไปแล้ว
มันต้องแบบ finale สักหน่อยไหม
เออมันต้องสรุปรวมสรุปรวม
มีจะได้อีกเหรอ
เราอุตส่าห์แบบเสียเงินซื้อรองเท้าคู่ใหม่ เราต้องได้พูด
ไม่พอนะได้กระเป๋ามาอีกใบหนึ่งงง
จริงเหรอเฮ้ยทุ่มทุนมาก
มาเป็นเซตเลย
อ่ะ
ก็ สุดท้ายนะคะอยากขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะที่ยังอยู่กับพวกเรา BNK48 นะคะก็อยากให้พวกเราทุกคนอยู่ด้วยกันแลกเปลี่ยนความสุขส่งความสุขให้กันและกันแบบนี้ไปนานๆแสนนานตลอดไปเลยนะคะขอบคุณที่มาหากันด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆชาวพัทยาด้วยนะคะดีใจที่ได้เจอทุกคนมากๆแล้วก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าโรดโชว์ครั้งหน้า BNK48 จะไปที่จังหวัดไหน
เขาบอกแล้วนี่หรือเปล่า
ที่ไหนคะ
ยังไม่บอกถ้างั้นเราจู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 
เขาบอกว่าจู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 ก่อนเขาบอกว่าอุ๊บไว้ก่อน
จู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  แต่อาทิตย์หน้านี่เป็นใครที่ยังคิดถึงเราอยู่นะคะอาทิตย์หน้าเรียนเชิญที่กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์นะคะเพราะว่า
โอเค มีอะไรคะ
อ๋อโอเคเพราะว่าเรามีขอบคุณเซ็นทรัลด้วยนะคะ
พี่ปัด
พูดประโยคที่พูดอยู่ให้จบก่อนก็ได้
เพราะว่าเสาร์อาทิตย์หน้ามีอะไรคะ
โอ้โหเสาร์อาทิตย์หน้ามี theater นะคะของทีม B3 พวกเราเองนะคะก็
ของทีม B3 ครับผม
มันประกาศไปยังคะ
เราประกาศว่ามีใครขึ้นบ้าง
รอประกาศว่ามี member คนไหนแล้วก็เป็นแบบว่าเป็น stage อะไรบ้างนะคะ
ครับผม
สนุกแน่นอนครับผมแล้วก็
confirm โดยกัปตัน
yes yes แล้วก็ขอบคุณเซ็นทรัล
ขอบคุณ
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณสถานที่นะคะเซ็นทรัลพัทยานะคะที่มอบสถานที่ดีๆให้พวกเราได้จัดมินิคอนเสิร์ตและกรุ๊ปไฮทัชใน2วันนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ เย้มีความสุขจังเลย
เย้ได้กระเป๋าและรองเท้าไปด้วยเต้องขอบคุณทางเซ็นทรัลที่มีห้างมากมาย
ให้ ที่มีร้านให้เราช้อปปิ้ง
ร้านค้าสวยงามมากมาย เศรษฐกิจหมุนเวียนแล้วในเซ็นทรัลตอนนี้นะ
เศรษฐกิจหมุนเวียนเลย
อ่า
โอเคค่ะ คิดว่าวันนี้ก็น่าจะลากันไปเท่านี้แล้วกันค่ะทุกคน ก็พวกเรารักแฟนๆทุกคนมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มอบความรักให้พวกเรา ไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อ่ะเดินวนอะไรนะเดินวนเหรอคะ เดินวน
โอ้ที่ไกลมากเลยใหญ่มากเลย
เดินวน เดินวน
ที่ก็ใหญ่ซะเกิน
บ๊ายบายค่ะ
ฮัลโหล บ๊ายบาย
เลซูมอยู่เลซูมอยู่ดูออกเลย เจอกันนะคะ
เขาบอกว่าอาทิตย์หน้า BNK ไปเหนือ แต่เขาไม่ได้บอกว่าไปไหนเนาะ